เฮ้ ตัดเค้กก่อน มากินเค้กประเทศรัสเซียนะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เค้กกินกับชาค่ะ กินกับชาในตอนเช้านะคะ วันนี้เราก็จะมีเค้กอร่อยอร่อย มาชิมซิว่ามันจะเหมือนเค้กบ้านเราไหม เขาบอกว่ามันอร่อยนักอร่อยหนายายกบก็จะชิมเป็นคนแรกเลยนะคะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ชิมชิมชิม ได้ไหมเนาะ ได้เด้ นี่ เราก็จะมาชิมกัน ครีมมันบ่คือครีมบ้านเองเนาะพี่น้อง ครีมมันนุ่มๆ แซ่บ แต่ว่าหวาน <laughs> หวานครับ เอาไหม ยายกบชิมก่อน ผ่านยายกบไปก่อนนะคะ อะไร เอาจะเอาเนี่ย กินก่อน เดี๋ยวทำค่ะ <laughs> วันนี้พ่อบ้านไปตลาดมา ก็จะได้ขนมมากินกับน้ำชาตอนเช้า ที่มันอากาศเย็นๆ เขาจะกินน้ำชากันเพื่อนๆ น้ำชา กล้วย ได้กล้วยมาด้วยนะคะ ทุกอย่างกล้วยๆ ค่ะ กล้วยๆ <laughs> จะบอกกล้วยรสชาติมันจะบ่อันนิ่มๆ คือบ้านเองเด้เพื่อนๆ กล้วยมันจะออกเหนียวๆ คือกินข้าวเหนียว <laughs> แต่ว่าหวานหวานหวานหอมคือกัน แต่ว่ามันจะเหนียว ความเหนียวของกล้วยนะ มันจะเนื้อมันนะจะเหนียวๆ นะเพื่อนๆ เนื้อมันจะเหนียวๆ แซ่บ ยายกบชิมไปแล้วกล้วย นี่คือขนม มันก็จะเป็นน้ำตาล ไว้ใส่กับที ไว้ใส่กับชา แต่ว่ายายกบว่าขนมมันหวานเลยบ่ใส่ อันนี้ก็คืออันบ้านเองเขาเรียกอะไร <laughs> ยายกบบ่ค่อยได้ซื้อกิน <laughs> อยู่นี่มันหนาวเนาะเพื่อนๆ มันหนาวก็จะกินชาตอนเช้า กินได้ทุกเวลา <laughs> แซ่บ เขาเรียกอะไร คล้ายๆ บ้านเอง บ้านเองที่เขาทำขายนะ นำตลาดนัดนะ มีไส้ข้างใน คิดถึงตลาดนัดบ้านเองเนาะ เดินหาของกิน อากาศกำลัง ข้างนอกกำลังมืด พ่อบ้านจัดการคาวเดียวเบิด ใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับประเทศรัสเซียคอมเมนต์มาถามได้เด้อเพื่อนๆเด้อ ยายกบจะถามพ่อบ้านให้ เดี๋ยวจะตอบในคอมเมนต์เพื่อนๆ เกี่ยวกับสภาพดินฟ้าอากาศ <laughs> ความเป็นอยู่พี่น้อง <laughs> สถานที่ท่องเที่ยวเพื่อนๆอยากรู้ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกัน เดี๋ยวยายกบจะนั่งกินขนมต่อจ้า